โรดรี้กองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องเข้ารับการตรวจอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับที่ได้มาจากเกมที่เสมอกับอาร์เซนอล2-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับและดูเหมือนว่าเขาจะต้องพักรักษาตัวนานกว่าที่คิดครับนักเตะวัย 28 ปีคนนี้เดินทางไปตรวจอาการเบื้องต้นที่สเปนนะครับโดยรายงานระบุว่าเขาอาจจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานและอาจจะไม่ได้กลับมาลงสนามอีกในฤดูกาลนี้ครับโรดรี้เป็นนักเตะตัวเก่งนะครับที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ที่จะมีการประกาศในเดือนหน้าและหลายคนก็มองว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมเรือใบสีฟ้ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับใน 48 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกส่วนโรดรี้ก็คือกำลังสำคัญในทีมและยังได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 ที่เขาเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้สเปนได้แชมป์ครับอาการบาดเจ็บของเขานะครับจะส่งผลเสียต่อความหวังในเวทีระดับประเทศและระดับยุโรปของแมนซิตี้มากแค่ไหนเรื่องนี้น่าสนใจครับหลังจากที่โรดรี้นะครับประเดิมการลงสนามให้กับแมนซิตี้ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อปี 2019 ที่พบกับลิเวอร์พูลครับเควินเดอบรอยก็ได้ออกมาบรรยายว่าโรดรี้คือความลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับทีมครับนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดอิทธิพลของกองกลางทีมชาติสเปนรายนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับโดยแมนซิตี้แพ้ไปเพียง 11% ของเกมตอนที่มีเขาอยู่ในทีมเมื่อเทียบกับ 24% ตอนที่ไม่มีเขาอยู่คะแนนเฉลี่ยต่อเกมของแมนซิตี้เมื่อมีโรดรี้อยู่ในทีมอยู่ที่ 2.36 คะแนนต่อเกมแม้ว่าจะไม่รวมในทุกรายการก็ตามนะครับแต่ถ้าไม่มีเขาค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 2.04 คะแนนต่อเกมครับดังนั้นหากโรดรี้พลาดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในช่วงที่เหลือของฤดูกาลหากใช้ค่าเฉลี่ยดังกล่าวแมนซิตี้จะจบฤดูกาลด้วยคะแนน 80 แต้มเมื่อเทียบกับ 91 แต้มที่คาดว่าจะได้หากมีเขาลงเล่นในทุกสัปดาห์ครับใน 3 จาก 4 ฤดูกาลที่ผ่านมา 91 แต้มก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะคว้าแชมป์แต่อย่างไรก็ตามครับครั้งล่าสุดที่ทีมที่คว้าแชมป์ลีกด้วยคะแนนเพียง 80 คะแนนก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล 2010 ถึง 2011 ส่วนแมนซิตี้ที่นำโดยโรเบโตแมนชินีในตอนนั้นนะครับจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 3 ครับ